กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับ The Fighter Next Generation นี่คือรายการมวยสากลรูปแบบใหม่นะครับ เจอกันเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันเสาร์แรกของเดือนทาง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับ มาถึงคู่ที่ สี่ ของรายการวันนี้ เป็นคู่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่นะครับ เพราะว่าวันนี้นักชกไทยจะเจอกับนักชกจากฝรั่งเศสอีกหนึ่งคนด้วยกันครับ พิกัดการชก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์หรือว่าเฟเธอร์เวทนั่นเองนะครับ เอาละครับ ไปกันที่มุมน้ำเงินก่อน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากโคราชนครราชสีมา Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from นครราชสีมา Thailand ธนากร อ่อนแย้ม เด็กกำลังห้าวครับ นี่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีวันนี้ บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ ธนากรอ่อนแย้ม โอ้โห มีสีเสื้อธงชาติไทยบอกเลยครับว่า วันนี้สู้เพื่อคนไทยอย่างแท้จริงครับ มากันที่มุมแดงกันบ้างครับ อายุ สิบแปด ปี นี่ก็ห้าวไม่แพ้กันนะครับ แล้วว่าว่าคนนี้นี่เก่งไม่แพ้กับชูเลโน่ด้วย Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from France, Flavio Fantone. อายุ สิบแปด ปีครับ คนน้องของชูเลโน่ ต้อนรับ ฟลาวิโอ ฟอนโตเน่ และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำ
ตามกันต่อครับความมันครับสามคู่แรกน็อกไปครับ คู่นี้คู่ที่ สี่กำหนด สี่ ยกน็อกไม่น็อกครับกับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ครับหรือว่าเฟเธอร์เวทครับพี่บอง
ครับก็เป็นการเจอกันระหว่างฟลาวิโอ ฟานโตเน่นะครับน้องชายของจูเลียโน ฟานโตเน่นะครับที่ชนะน็อกไปในคู่ที่แล้วนะครับ ครั้งนี้นะครับเจอกับธนากรอ่อนแย้มนะครับนักชกไทย เดี๋ยวมาดูครับว่าพี่นี่จะโหดไอ้น้องนี่จะโหดเหมือนพี่หรือเปล่า แต่ว่าน้ำหนักของฟาบิโอนี่ใหญ่กว่าฟานโตเน่นะครับฟานโตเน่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับขณะที่ฟาบิโอนี่หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
น้องตัวใหญ่กว่าพี่นี่เป็นเรื่องปกตินะพี่ป๋องนะ
<laughs>
เดี๋ยวดูครับว่าความห้าวครับแล้วความคมของหมัดนี่จะปิดเกมคู่ชกได้เหมือนพี่เขาหรือเปล่าครับ
อุ้ยอืม อืมแต่ว่าทางดูแล้วแหม่เปิดเกมรุกเหมือนกันครับ
มี ไม่ง่ายครับ
อืม
ธนากรดูแล้วก็มาแบบมาสู้ครับวันนี้
โอ้ แม่แต่ทรงมวยนี่เหมือนพี่เลยนะครับ
อืม
แต่ว่าฟาบิโอนี่มวยขวานะครับส่วนตัวพี่นี่มวยซ้าย
แต่ว่าผมผมมีความรู้สึกเล็กๆว่าฟาบิโอนี่ห้าวกว่าพี่ครับพี่หมอง
อืม ใช่ครับรุกทันทีเลย
เออดูห้าวกว่าพี่ครับเห็นพี่ชนะไปแล้วไง
ใช่ครับ
มันเลยมีความฮึกเหิมเข้ามาแหละครับก็อยู่ที่ว่าธนากรครับวันนี้จะรับมือยังไงครับตัวนี่ครับรับมืออย่างนี้แหละครับพี่หมอง
อุ้ยอ่า ธนากรนี้มาจากโรงเรียนกีฬานะครับอ่าครับพยายามจะชิงจังหวะอืมแต่ว่าทางฟาบิโอนี่แกเปิดเกมรุกแต่อู้ครับโดนื
อ มจิ้มท้อง
จิ้มลำตัวอ้าวแม่คุกขวา
อย่านะ
อุ้ย
มวย
อ่าครับ
มวยสากลใหม่ๆโดนท้องไม่ได้นะแต่ว่านี่ครับ
อืมอุ้ย อืม
เอาคืนแบบนี้เลยครับทางด้านของฟาบิโอ
แม่มาเป็นชุดครับอามาช่วงนี้อ่าครับชิงจังหวะกันครับอยู่ที่ว่าใครจะแม่นกว่านะครับคู่นี้
โอ
โอ้ยตัดลำตัว
้ เสียงแน่นมากครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่ธนากรกำลังเกรงท้องแล้วก็รอหมัดครับรอบล็อกอยู่
อืม อืม นะครับชิงจังหวะแหมน็อกมาสามคู่แล้วนะครับคู่นี้คู่ที่สี่ครับ
โอ้ต้องชื่นชมเลยครับโปรโมเตอร์ครับคุณเอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ครับสัปดาห์นี้นี่ต้องบอกว่าประกบมวยได้มันมากๆครับพี่ป๋องแม่คู่นี้นี่จบแบบไหนไม่รู้แต่ยกแรกนี่ส่งสัญญาณแล้วครับว่าโอกาสไม่ครบยกสูงครับ
อ้าว นะครับ ใช่ครับเดือดทุกคู่ครับอ๋อครับบวกขวา
โอ้โหหลุด
สวยครับแหม่ฟาบิโอครับก็จะไปประมาทธนากรไม่ได้นะครับจังหวะสวนธนากรนี่ต่อยสวยครับ
แต่มั่นใจว่าจะต่อยโดนทุกบัตรนี่ไม่ไม่ได้แล้วมั่นใจแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าธนากรนี่มีของดีครับดูครับ
อืม อืมอ้าวโอ้โห
โอ้โหขวาหมัดนี้สวยครับ
ดึงต่อยสวยครับไม่ไม่ใช่ของเล่นของฟาบิโอครับ
ฟาวิโอพยายามยกการ์ดขึ้นมาสูงขึ้นครับพี่ป๋อง
อืม
แต่ว่าธนากรเร็วครับ
ใช่ครับสายตาดีครับ
เร็วแล้วคมด้วย
อยู่ที่
เอ้า
ความแข็งแกร่งครับจะทนน้ำหนักหมัดของฟาบิโอได้หรือเปล่า
ไม่แต่ว่าจุดเด่นของฟาวิโอที่ผมเห็นคือเขาเขาไม่เดินทื่อๆพี่ป๋อง
อืม ใช่ครับ
เวลาเดินทื่อก็มีหมัดนำด้วยเอาโดนมีย่อเหมือนกันนะ
นะครับ อ้าว อืมไม่อัปคัตครับเอาดันเข้าเชือกต่อยหนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้ หน้า แม่สายโดนไปปลายธนากร
อืม
ยังนิ่งครับไม่โอ้ย
อ้าวครับตัดลำตัวอ้าวตัดลำตัวแรกกัน
เอาคืนดิเอาโอ้โห
อ้าว หมดยกครับแหมคุณ
สุดจริงๆครับ
คุณนี่สนุกครับพักสักครู่ครับ
Let the bass kick.
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัด
นะครับมาชมกันต่อครับยกที่สองครับการชกอุ่นเครื่องของฟลาวิโอ ฟานโตเน่ครับนักชกฝรั่งเศสกับธนากรอ่อนแย้มครับ
เป็นเกมยกแรกที่ผ่านพ้นไปแบบสนุกแล้วก็เข้มข้นมากๆครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์ครับโรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำสกินเดียวครีมครับสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายครับขอบคุณมาโนแชมพูและครีมนวดผมพระคำพีควายผสมน้ำมันมะกรูดของแหลมทองการแพทย์ครับขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสลวยสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada ครับแต่ว่าบนเวทีนี้ยังไม่สั่งซื้อตอนนี้ครับต่อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสั่งครับ
โอ้โห
ซัดบัตรกันก่อนครับดูครับโอ้โห
แม่แลกกันหมัดต่อหมัดครับคู่นี้นี่อาวุธทันกันนะครับอยู่ที่ความแข็งแกร่งนะครับว่าใครจะอึดกว่ากันนะครับฟานโตเน่กับธนากรนี่ต้องบอกว่าแหมออกอาวุธกันไม่หยุดเลยทีเดียวครับ
อืม
มาเป็นชุดครับ ฟลาวิโอ ฟานโตเน่
ดู สิ่งที่เป็นของขวัญแฟนมวยที่อยู่ที่ Spaceplus Bangkok และที่ชมอยู่ทาง Workpoint ที วี กฎหมายเลขยี่สิบสามคือทั้งสองคนนี่คือมีความกระหายที่จะโชว์หมัดโชว์พลังหมัดแล้วก็โชว์เชิงชกของทั้งสองคนให้พวกเราได้ดูกันนะครับพี่บอง
ใช่ครับก็พยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่กันตลอดครับ
นี่อ่ะโอ้โห
นี่ครับ ก็อย่างที่
เอาสิมาดิ
นี่ครับอย่างที่บอกครับคู่นี้นี่น่าจะตัดสินกันที่ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันนะครับเพราะว่าอาวุธนี่ไม่ต่างกันเท่าไหร่
โอ้โห อืม
อุ้ยนี่ครับ
อาวุธร่างกายใกล้เคียงกันนี่ก็หัวใจด้วยแหละพี่บอง
อืม อืม เอาครับพยายามจะเดินมาครับขวา
โอ้ฟาวิโอเอาคืนเอา
เอาครับมาแลกกันครับ
ธนากรแม่มั่นใจแล้วครับโยกหลบเลยลดการและโยกหลบครับพี่บอง
อืม แหมมั่นใจสายตาตัวเองนะครับ
เออ ไม่ธรรมดานะในนาทีที่เขากำลังแลกอยู่เขาลดการแล้วดึงออกง่ายๆเลยครับ
อืม อืมเอาละครับ
เป่าโด่งทำงานหนักเลยครับแบบนี้
<laughs> เนี่ยครับพี่ชายครับมาเชียร์ที่มุมครับทางจูเลียโน่ครับ แหมน้องชายไฟนี้นี่เจอคู่แข็งแกร่งผู้ชกที่แข็งแกร่งครับ
โอ้แต่ว่าเขาก็ป้องกันตัวดีนะครับฟลาวิโอ
อืม
เนี่ยครับ
อืมอ้าวครับ
อือหือ
แหมทางธนากรในจังหวะสวน น่ากลัวครับแต่ว่าฟานโตเน่ครับอาศัยความเกมรุกที่ต่อเนื่องนะครับ โจม
สังเกตครับจังหวะเขาเดินพี่ป๋องเวลาเขาโดนนี่เขาไม่หยุดต่อยนะพอเขาโดนเขาก็ต่อยตามสเต็ปเขาเลยครับ
ใช่ ใช่ครับอุ้ยอ้าว
นี่ครับขวาโอ้โดนเหมือนกันธนากร
เนี่ยครับ
แม่พอโดนแล้วคืนเลยอ่ะ
แหม่ ใช่
มันสนุกตรงนี้แหละครับ
อย่างว่าครับคู่นี้นี่อาวุธแรกโอ้ยตัดลำตัว
โอ้ย เสียงดังตับเลยครับ ฟาวิโอฟาวิโอ
เอาครับแหม่ ต้องต้องเบรกครับกรรมการ นี่โอ้พี่พี่ชายครับเป็นห่วงน้องนะครับตอนนี้
แต่ว่าน้องนี่ไม่กลัวอะไรเลยครับ
อืม
แกเดินเข้าไปโดนบ้างแล้วบ้างแต่เขาก็มีความมั่นใจครับ
ใช่ครับ
ฟาวิโอธนากรเองก็ไม่กลัวด้วยเหมือนกันเอา
แหมคู่นี้นี่ต่างคนต่างไม่กลัวใครครับ
โอ้ อืม
แลกกันตลอดอ้าว
ดูครับอ้าวโดนเหมือนกันต่างคนต่างโดนต้องกอดแล้วครับธนากร
อืมเนี่ยคือไฟโอในเกมมาเป็นชุดมากกว่านะครับ หมดยกครับพักสักครู่
โอ้มันมากครับ
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราเสือ สิบเอ็ด ตัวจำกัด
เอาละครับมาชมกันต่อครับแหมยกที่สามครับต้องบอกว่าเป็นเกมเดือดทั้งคู่นะครับฟาวิโอ ฟานโตเน่ครับเจอกับทางธนากรอ่อนแย้มโอ้ยโอ้
โอ้ ย
โหสุดเลยครับ
ขวาครับเปาโดงยังให้โอกาสครับ
อืม แหม
เพราะจังหวะโดนไม่หล่นไปลงจังหวะลื่นครับพี่บอง
ใช่โอ้
อ้าวย้ำเข้าไปโอ้โห
แม่ แต่ทางฟาวิโอนี่แกได้ใจเลยนะครับ
มาต้องได้แล้วพี่บอง
อือ
ผู้ต่อสู้
สุดลงไปเอง
สุดสุดลงไปแบบนั้นครับ
โอ้
โอ้ยต่อยหน้าอกครับฮาร์ดเบรกเข้าไป
อืม นะครับพยายามจะเร่งเกมมากขึ้นเลยๆครับฟาวิโอ
อืม ต้องว่าต้องบอกว่าปรีเข้ามาทำให้ธนากรนี่ไม่ทันตั้งตัวแล้วครับพี่ป๋องเมื่อสักครู่นี้
โอ้ย ใช่ครับ หมัดของฟาวิโอนี่มาแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาเป็นชุดด้วย
โอ้ อืม
ขณะที่ธนากรนี่มา มายิงสวนทีละหมัดครับเราจะเสียเปรียบตรงจุดนี้นะครับ
คือหมัดแรงจริงคมจริงครับแต่ว่าออกน้อยกว่าครับพี่ป๋อง
ใช่ครับ อ่าครับดันเขาจะโอ้ย
แล้ว ดูครับ ทำไปทำมากลายเป็นว่าใหญ่นี่เริ่มจะบดขยี้ให้เห็นแล้วนะ
ใช่ ใช่ครับใหญ่กว่าและต่อยเยอะกว่าครับ
โอ้เขาก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีมากครับฟลาวิโอ
อืม
ฟานโตเน่ครับ โอ้ย
อ้าวอ้าวครับ
เน้นลำตัวครับแม่ธนากรก็เกรงได้ดียังไงครับแม่พออัดหนักๆแบบนี้นี่มีแผ่วให้เห็นเหมือนกันครับ
อ้าว นะครับเริ่มจะเดินเร็วขึ้นเลยครับฟาวิโอ อยู่ที่ธนากรครับ
โอ้โอ้
จะพริ้วได้ขนาดไหนครับ
เดี๋ยวดูคนหนึ่งโอ้ยขวา
อ้าวครับโอ้ย ดันเข้าเชือกโอ้โหมาจังหวะแบบนี้น่ากลัวครับ
อืมแต่อยู่ที่มุมตรงนี้กอดครับต้องกอด
อืม
คนหนึงนี่คือทรงต่อยได้แล้วกำลังได้ใจครับส่วนอีกคนหนึ่งนี่กำลังพยายามชิ่งพยายาม
อืม ครับ
พยายามประคองแก้ไขสถานการณ์ครับพี่หวอง
พลิกเกม <laughs> ใช่ครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ทางฟาวิโอเป็นฝ่ายรุกอย่างต่อเนื่องนะครับและอยู่ที่ธนากรนะครับว่าจะมีจังหวะปล่อยหมัดเด็ดๆบ้างหรือเปล่าครับ แต่ว่าปริมาณหมัดที่ออกมาเนี่ยเป็นฟอนโตเน่ครับที่ออกมาเป็นชุดๆครับ
คือ
อืม
ฟานโตเน่เนี่ยเขาโดนหมัดเขาไม่หยุดครับ
ใช่
แล้วธนากรเนี่ยออกออกน้อยครับ
อืม
ออกทีเดียวออกสองทีมันทำให้เขาแหมโอ้ยแต่ว่าพอออกโดนแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม
แต่มันยังน้อยอยู่ครับพี่หมอง
ยังหยุดไม่อยู่ครับ
เออถ้าจะหยุดให้อยู่ต้องต่อยให้เยอะกว่านี้ครับ
ใช่
แต่ดูเริ่มจะผ่อนคลายขึ้นมาแต่ว่าพอผ่อนคลายแล้วโดนซ้ายเลยครับ
โอ้ ยอ้าวครับ นี่ครับโอ้
ขวาอีกทีหนึ่งเอ้าเอ้าโคงเคง ยังไงยังอยู่ครับพี่หมอง
<laughs> ต้องกอดเอาตัวรอดไปก่อนครับจังหวะแบบนี้ โอ้โหยกนี้นี่ฟาวิโอ ฟานโตเน่นี่ขยี้ยังหนักเลยทีเดียวครับ
อืม
เอาโหนี่ครับซ้ายบน
โอ้ ยังไงครับธนากรแขนนี่รู้สึกว่าจะหนักไปแล้วครับดูครับ
โอ้ยอีกทีหนึ่ง
ช่วงต้นๆลดการนี่ดูมั่นใจแต่ตอนนี้ลดการนี่ดูเหมือนกำลังแขนจะอ่อนล้าครับพี่บอง
ดูแผ่วไปเยอะครับ
อืม
ยกนี้
กัดฟันอีกนิดเดียวครับปลายยก กัดฟันนิดเดียวโอ้ยบวกกันจังหวะนี้
อ่า หมดยกครับพักสักครู่ครับ
มาโนแชมพูและครีมนวดมีจำหน่ายที่ ซี เจ Shopee Lazada
ตามกันต่อครับยกที่สี่ยกสุดท้ายครับแม่จะได้ยินเสียงระฆังหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามกันครับพี่บอง
โอ้แต่ต้องบอกว่าเป็นเกม ที่ดุเดือดมากนะครับ ทางเฟลฟาโตเน่นี่เดินรุกมาตั้งแต่ยกแรกครับธนากรนี่ก็รอสวนจังหวะสวยๆหลายครั้งครับแต่ว่ายกที่สามครับดูแผ่วลงไปครับสำหรับทางธนากร
สิ่งที่เห็นชัดเจนครับว่าทางด้านของฟลาวิโอเนี่ยทำได้ดีคือใช้ความใหญ่แล้วครับ
ครับ
เดินเปิดเกมต่อเนื่องแล้วเบียดเสียดสีไปทีต่อทีโดนต่อโดนครับ
อืม อืม
ความใหญ่เขาได้ทำให้เขาได้เปรียบขึ้นมาชัดเจนครับมาถึงตรงนี้
ใช่ครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่ายกสุดท้ายนี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ มาครับพยายามจะออกหมัดแบบฉาบฉวยนะครับทางธนากร โอ้ขณะที่ฟาวิโอนี่เร่ง เร่งตลอดตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกที่สี่นี่แหม
อืม
ยังไม่มีหยุดเลยนะครับ
ระบบหายใจแกดีมากครับ แกเดินแหมจังหวะเดินจังหวะถอยนี่ต่อยได้เป็นชุดตลอดครับทางด้านของฟาวิโอ
อืมจริงธนากรเองก็สู้ดีๆเลยนะครับแต่ว่าจังหวะอย่างที่บอกครับจังหวะ หมัดที่ออกของฟาโตเน่นี่ออกมาเยอะกว่าครับแล้วก็ใหญ่กว่า ทำให้เรียกว่าจังหวะปะทะนี่หลายๆครั้งนี่ธนากรต้องเป็นฝ่ายถอยนะครับ
ครับ ทีต่อทีโดนต่อโดนแล้วครับ
อืม
เล็กกับใหญ่มันชัดเจนครับ
อืมนี่ครับพยายามจะไล่เข้ามุม แม่
ถ้าตัดถ้าตัดยกสามออกไปนี่ธนากรนี่ถือว่าดูดีนะพี่บอกนะ
อืม ใช่ครับสูสีครับ
อืม แต่นี่แหละครับด้วยความใหญ่ครับมันมันชัดเจนจริงๆครับว่าพอโดนไปแล้วธนากรยุบให้เห็นครับ
อืม แม่ยกนี้ต่อยแบบ จังหวะฝีมืออาครับสวยครับลูกนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่แต่ก็โดนคืน คือถ้าต่อยแบบฉาบฉวยเนี่ยธนากรทำได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้ามาปะทะด้วยแม่
อ่ามาสิมาสิ
<laughs> กวักกวักมือให้แลกด้วยครับ
เออธนากรบอกใหญ่เป็นบ้านแบบนี้ใครก็จะไปแลกเรา
อืม <laughs> โอ้ครับแย็บครับ
<laughs>
อืม
อือหือดูครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยสากลที่แกร่งอีกคนนะครับสำหรับธนากรครับโดนเยอะนะครับพี่บอกวันนี้
ใช่ครับ จังหวะหมัด ที่สวนมานี่ทำได้ดีครับเพียงแต่ว่าต้องออกเยอะกว่านี้นิดหนึ่งอ่ะครับ
แต่ว่าฟอร์มแบบนี้ไม่เสียหายนะพี่บอง
ใช่ครับสร้างได้ครับ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในรูปแบบอาชีพอีกหน่อยเดี๋ยวก็แกร่งครับ
อืม
ค่อยๆปรับค่อยๆจูนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นี่คือไปได้เลยแล้วครับเด็กคนนี้
นะครับพยายามจะไล่เข้าอ้อครับควางขวามา
โอ้
อืม
ฟาวิโอจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้พี่ป๋อง
อืม ฉันน้อยได้ แม่พยายามชวนทะเลาะครับ
เล่นกับพี่ไว้หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะพี่เขาชนะน็อกไปแล้วครับแต่ว่าธนากรไม่ยอมง่ายๆแล้วครับ
<chuckles> เออ <laughs> พยายามจะกวักมือมาครับ
เอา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 สิบวิทันไม่ทันพอไม่พอ มา โอ้โห เดือดจริงครับ
อืมนะครับ ไม่ <laughs> ไม่น็อกครับครบยกครับสี่ยกแม่ต่อยกันสนุกครับคู่นี้
สุดยอดมากๆทั้งสองคนเลยครับมา เป็นคู่มวยคุณภาพอีกหนึ่งคู่ครับแม้ว่าจะไม่น็อกครับแต่ว่ามีช็อตสวยๆมี ซีนให้ตื่นเต้นกันตลอดทั้งเกมสี่ยกเลยครับพี่ป๋อง
ครับ เดี๋ยวรอการให้คะแนนอย่างเป็นทางการจากกรรมการนะครับสี่ยก
เป็นผลงานคู่ที่สี่ครับมาดูสีหน้าของฟลาวิโอ ฟานโตเน่ครับดูภาพช้าครับพี่ป๋อง
นี่ครับมาดูภาพช้าครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ครับต่อยกันได้ดีนะครับฟานโตเน่นี่เป็นฝ่ายเดินขยันออกหมัดมากกว่าแต่ว่าทาง ธนากรเองก็รอสวนได้สวยๆหลายครั้งครับหมัดนี้เข้าเป้าตลอดครับจังหวะสวน นี่นะจังหวะนี้ครับยกสามที่ทรุดลงไปแต่ก็
เนี่ย คือจังหวะโดนไม่หล่นครับแต่ว่าหล่นจังหวะที่เขาลากขา
อืม นี่ครับโดนดันครับอืม
อ่า แต่ว่าโดนนะโดนเต็มๆแล้วครับ
อืมแต่กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำไม่ได้นับนะครับนี่ครับเป็นจังหวะที่เหมือนผลักด้วยครับ
สู้กันได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ เราได้เห็นแทบทุกอย่างของมวยคู่นี้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวไปฟังการให้คะแนนอย่างเป็นทางการจากบนเวทีครับ
เดือดทุกคู่คัดมาเน้นๆแล้วเรียบร้อยครับกับ The Fighter Next Generation ของเรานะครับและนี่คือคู่ที่ สี่ ของรายการนักชกไทยเจอกับฝรั่งเศสเดือดทุกยกชกสนุกจริงๆครับแต่อย่างที่ว่าครับนี่คือการชกนี่คือกีฬาผู้ชนะมีแค่คนเดียวเท่านั้นครับและผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อย The winner by unanimous decision goes to Red Corner Flavio Fantone เบียดเอาชนะธนากรอ่อนแย้มไปแบบสนุกเลยนะครับ สามสิบเก้าต่อสามสิบเจ็ด ทั้ง สาม เสียงครับวันนี้นี่คือคัดมาเน้นๆให้คุณได้มันกันแบบนี้นะครับ